เพราะอย่างคนระดับเขาไม่มาสนใจชาวไร่ชาวนาอย่างพวกเราแล้ว ได้จังว่าเอาเขาก็ต้องเอา บางทีเขาก็เจ็บอะ
สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนนะครับผม วันนี้ครับ ลงน้ำมันครับทำนารอบใหม่ครับ วันนี้เป็นวันที่ 24 เมษายนครับ 2565 นะ วันนี้ทีมงานเราก็ลงน้ำมันกันทีครับ ลงน้ำมันวันนี้ 12 ถังนะครับ ก็จ่ายจบๆ 70,000 บาทครับ สำหรับ ค่าน้ำมันรอบใหม่นะครับ ในการทำนานะครับ ปี 65 นะครับ เดือนเมษายนปี 65 นะ ก็ได้ข่าวว่าอีกไม่กี่วันนี้น้ำมันอาจจะขึ้นครับ อาจจะบวกลิตรละ 3-5 บาทนะครับ ชาวนาเราก็ ต้องแบบว่า ตุนไว้นะครับใครมี ทรัพย์ก็ตุนไว้นะครับสำหรับค่าน้ำมันเนาะ ก็ถ้าเราไม่ลงไว้เยอะๆเราก็ เผื่อน้ำมันปรับขึ้นนี่ครับมันก็หลายสตังค์เนาะ50 ตังค์ก็หลายๆพันลิตรก็หลายบาทครับก็เลยต้องตุนกันไว้เนาะเนี่ยพามาดูครับ
ที่โลกบางกระทุ่ม
ลุงส่งกำแพง ที่ไหนบ้างครับลุงพิโลก
เขตติดต่อแถวบางกระทุ่ม
บางกระทุ่ม
ลานตะบัว
ลานตะบัว
หนองไม้แตง
ลุงส่งหมดนะครับ
ป่าแซง
โอเคเดี๋ยวมีเบอร์ไหมลุงเอาเบอร์ไว้ตรงไหนนะ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ไว้ให้นะ เพื่อจะโทรสั่งน้ำมันนะครับน้ำมันลุงจะถูกกว่า ตลาด นี่เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ไว้ให้ ถ้าเต็มถังมันเท่าไหร่ลุง6,100ครับ
ไม่เต็มเนี่ยมันแค่200ตอนนี้นะ มันคือ200 ลิตรอะ6,050 บาทแต่ผมกด
6,050 บาท
6,100 6,100มันก็จะได้เพิ่มอีกลิตรกว่าเพราะ2 ลิตรมันก็6 ลิตรกว่า
ใช่ครับก็ถ้าเกิดตีไปแล้วก็ว่าประมาณ6ถัง200 ลิตรนี่เราจะได้6,050 บาท ใช่ไหม ถ้าเกิดปกติ200 ลิตรนะ ใช่ครับนี่
ก็ 30 25 ตังค์
นี่ตอนนี้น้ำมันขึ้นครับต้องตุนกันไว้หน่อยนึง
สิ้นเดือนมันจะขึ้นเยอะกว่านี้
ลุงบอกสิ้นเดือนอาจจะขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ เราก็ ซื้อตุนไว้ทั้งหมดก็ประมาณ 11-12 ถังนะครับ ก็ 70,000 กว่าบาทครับสำหรับการลงน้ำมันรอบนี้นะทำนาพ.ศ. 2565 นะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับ ก็ ให้ดูไปแล้วครับการลงน้ำมันของทีมงานรถหยอดข้าวน้ำตมโซนจังหวัดพิจิตรครับ ก็วันนี้จบจบจุกจุกไปแล้ว 75,000 ครับ
ถ้าถูกกันหน้าปั๊มแล้วก็ตอนเนี้ยเหมือน
ก็ฝากติดตามพวกเราครับผลงานพวกเราด้วยครับทีมงานรถหยอดข้าวน้ำตมโซนจังหวัดพิจิตรครับ
กักตุนน้ำมันกันน่ะรอสิ้นเดือนไปแล้วไงทุกหน่อยอ่ะ ตอนนี้บางปั๊มอ่ะสั่ง
ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ